นี่คือลาบพี่น้องลาบลาบเนื้อ กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็มีแต่อิน ช่วงแรงกินข้าวเจ้าช่วงนี้ <laughs> มาเด้อมาแซ่บอินเด้ออันนี้คือ ลาบเนื้อพี่น้อง สบายดีสบายดีพี่น้อง มามามากินข้าวนำอินเด้อมื้อนี้อินก็ได้เมนู อันนี้คือผัดกะเพราพี่น้อง อินอินสิแบ่งเป็นสองส่วน อันนี้คือผัดกะเพราอันนี้คือลาบพี่น้องลาบลาบเนื้อ กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็มีแต่อิน ช่วงแรงกินข้าวเจ้าช่วงนี้ <laughs> มาเด้อมาแซ่บอินเด้ออันนี้คือ ลาบเนื้อพี่น้อง มามามาลงไม้ลงมือ ตักคำโตๆไปก่อนคำแรก ผสมประสานใส่กันจังซี่พี่น้องอืมความแซ่บนี่ บ่ให้ว่าเด้อ อืม อืมแซ่บแซ่บ คำที่สองพี่น้อง งับเข้าไปคำที่สอง <laughs> อืม อืม นัวคักๆเลยพี่น้อง แบบว่าเรากินหลายอย่างผสมใส่กันเนาะ ทั้งลาบทั้งผัด อืม อร่อยสุดๆพี่น้องเอ้ย คำโตๆไปเลย อืม นี่คือผักกาดพี่น้อง อืม แซ่บ อืม มันคือมะเขือ มามาพี่น้อง อินลืมเอามะเขือใส่ <laughs> อันนี้มะเขือพี่น้อง มะเขือกินกับลาบกับ อันนั้น อืม มันคือบักถั่ว ถั่วผักยาวพี่น้อง อืม อืม เฮากินแบบผสมกันไปนะ สุดยอดความอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม สำหรับคลิปกินขอบใจหลายเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจอิน